ขอนำเสนอภาพยนตร์เรื่อง White Shark อ่า อ่า สนุกจังเลย ดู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  โอ้ยมีคนตายเหรอ ให้ผมปราบฉลามขาวบ้านั่นเหรอ รอดูก่อน เดี๋ยวผมจะไป วันหลังแล้วกันนะ อ้าย สบายเหลือเกิน อ้าอ้าอ้า ฮะ มีคนตายจากฉลาม ขาวยักษ์ตัวนั้นอีกเหรอ แล้วอาวุธใต้น้ำนั่นล่ะ ไม่เหรอ วิธีการแล้วสิถ้ามีคนตายอีก น่ากลัวแน่นอน อ้าย ติงติงดิงดิง ดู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  ฮะ เดี๋ยวผมจะขับรถไปเลยล่ะ ดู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  ดูดูดู ดูดู อี ดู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  เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ดู อ่า ดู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  เออ อ่า เอ้ย ดู ดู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  ดูดูดู เอ้ยเออ เอ้ย อืม เอ้ย เอ้ย อ่าสุดท้ายมันก็ตาย อ่าจบแล้วครับ